ปีละสองขัน
เห็นมือผัวได้หลายเอ้ย หน้าขากินจะเลื่อนจะเลื่อนจะเลื่อน
เคยก็ไปรถ ไปได้
อันนี้มานะ
มายืนนี่
แจ๋วแจ๋ว
อะไรล่ะ
ร้านโรงแรม
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ซื้อไว้หรอก
ซื้ออะไร
โอ้ทำไมกล้องไวจัง
ร้านไปโดน
อันนี้ก็ใจสิบสองสิบแล้วเนาะ
แม่สม
ยายสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง มีความสุขหลาย
ความสุขความเจริญนะลูกเด้อ
แข็งแรงให้หลับให้รวยกินเก่งกินเก่งกินเก่ง
หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยให้ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ
แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง
เพิ่นเออเพิ่นไว้พรหมดแล้วแต่สิไว้พรอีหยังเนาะ กันเนี่ย
กันมาดิ
ให้รวย
เออ
อายุมันยืนให้
ขอเจริญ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 
หลับให้รวย
เรื่องต่อไป
สิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอย่าง
ลงอยู่อ่ะ
จะไม่รู้ตาม
น้ำดูน้ำน้ำจนดู
สุขภาพ
ไว้
ความสุขความเจริญเด้อหน้าที่การงานนำ ค่ะขอบคุณ
มีการลืม ลืม มาด้วยกัน
เจริญเด้อให้อายุมันยืน
ผู้ใดส่งไป
เออก็เลยจะสิว่า
เอาครับ
เริ่มงงแล้ว
เอาแล้วก็ให้แล้วก็ให้พรคืนเนาะ
ได้ท่านนี่ล่ะจะสิว่า
เออ
น่าจะมีความสุขแล้ว
อายุมันยืนให้ได้ให้สอบหยังก็ให้ผ่าน
เออ สาธุ
พ่อแม่นี่เป็นประโยชน์นะพ่อแม่เป็นประโยชน์
ผู้ใดส่งไป งงไปเลย
แม่อยู่เบิดอ่ะอย่าง
ครับ
เออมีความสุขความเจริญ หน้าที่การงานนะ ไปเรื่อยๆเด้อ
เท่ก็ได้เอาเท่ก็ได้
เอานี่ล่ะก็วนเวียนได้อยู่นี่ล่ะ
แต่ความสุขอยู่นี่นะ
แข็งแรงครับ ช่วงนี้ก็
เพิ่นระบอกอ้อยน่ะ
พ่อละละบ่เป็นหยัง
เอามาเออ
ยังอยู่ โอ้ยให้ตาเอาที่ละ
ส่งไปส่งมาแม่
บ่ต้องลงเปรียบเลย
ลงแม่ต้องเป็นบัตรเป็นโคตรเดียว
เอ้า
เออแล้วมันนางให้เพิ่นสิบน้ำหอมใจ
แม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับอย่าเครียดเยอะ
อย่าเครียดเยอะโอ้ยเพิ่นสิบ่เครียดแล้วเพิ่นเลี้ยงหลาน
เออ
ช่วงนี้ก็ แม่แม่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวพอช่วยอย่างอื่นไม่ต้องคิดมากครับ
ให้ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าการเงินการงานเด้อลูกเด้อ
ทุกอย่างว่าติครบ
เออ
เอามานั่งเฮี้ยงวะนี่ นี่ส่งปลา
มามานั่งแห้งให้พ่อใหญ่ซิดน้ำหอมให้
ส่งปลาก่อน
เดี๋ยวเขาไป
เอาเอาน้ำมาใส่อีกจังหน่อยเดี๋ยวแม่สิสุดสูง
ใส่เพิ่ม
ใหญ่
น้ำอยู่ไหน
ไปหา
น้ำอยู่ในโอ่งนั่นแหละลูก
นั่นนั่นอยู่ถังนั่น
ตักเอาโลด
ไปเอาอยู่ไงที่ล่ะ
เดี๋ยวเอามาให้ครับ